แม่ตอนแต่อายุน้อยๆลำบากเลยติ
อืม
เว้าให้ฟังแหน่ลำบากแบบใดแด่
โอ้ยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาหาบกะลอนค้อนกะเดียวเพิ่นจ้างหยังก็ไปเฮ็ดเบิด คันว่าดำนาก็วันละ70 80 บาทบ่มีคันว่ากล้าก็ร้อยละหลูกล้าร้อยละ40 50บ่มีดอกร้อยละมัดละ5 บาทคือคุมื้อนี้
อืมดำนา70 บาทติมื้อหนึ่ง
อืม
อืมลำบากเลยติยาย
ลำบาก โตก็เกิดมาลำบาก
เอาเงินใส่เรียนให้ลูกให้เต้าไปโรงเรียน
เงินก็บ่หลวงบ่หลายให้มันผู้ละ3 บาท4 บาทแต่กี้สมัยแต่กี้ก็พอ
อืม
ไปเรียน
คิดพ้อตอนเราอั่นหาฟืนไปขายได้ไหมนะเอาบักขอกบักเขือไปขายอยู่ตลาดนะ
อืม
โอ้คิดพ้อยามใด
มีอั่นลูกมีเต้าใหญ่มาแด่ก็ปลูกบักแตงบักถั่วบักสาลีเป็นหมากก็หาใส่เบ็ด มีกบแด่มีปลาแด่เก็บผักแด่ บ่มีหยังแท้ๆก็พู้น ได้รถโยกขึ้นโคกหา ตัดเอาเฟือนแก่นหล่อน อันราคาหัวเข่าอันราคาศอกคาว่า
อืม ผมจำได้แม่
อา
อันอีพ่อมาส่งเราใส่คิวรถนะ
อืม
ผมไปนั่งขายนำเจ้า ผมขายได้เงิน10 บาทเนี่ยโอ้ผมดีใจหลายผมจำความได้เลย โอ้เป็นตาหลีโตนนะนี่ล่ะร่างกายเนาะแม่นะ มันบุกเวียกแต่น้อยๆแม่นบ่
อืม
อืมนี่ล่ะครับเลาเว้าวิถีชีวิตแต่ เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าสี่คนสั่วสิใหญ่ครับ เป็นตาหลีโตนเลยเจ้าคุณยาย โอ้ชีวิต
คันเฮ็ดมาเมื่อยๆจั่งซี้ก็มา อาบน้ำกินข้าวเซาแรงก็ซองคืนมาก็พอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไป บัดเฒ่าส่ำนี้ติบัดนี้
อืม
มันเอาเราจั่งซี้ล่ะ
อ๋อเซาเร็วๆเด้อคุณแม่เด้อ
คันป่วยแด่นี่แด่ก็
กินข้าวหลายๆกินยาตามหมอสั่งเดี๋ยวก็เซาแล้วครับ